เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเราอยากจะรวยเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตแบบไหนครับ เพราะไลฟ์สไตล์ของคนจนกับคนรวยเนี่ยนะครับ มันบอกได้เลยนะครับว่าคนคนนั้นเนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยเขาจะร่ำรวยหรือเขาจะยากจน ดูไม่ยากครับ ดูแค่การใช้ชีวิตของคนเหล่านี้ และเพื่อนๆนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าคนที่เขารวยเนี่ยเขาใช้ชีวิตแบบไหน วันนี้หมอแจ๊คกี้มีคำตอบครับ มีประโยคนึงครับที่ทำให้ผมเนี่ยเข้าใจเลยครับว่าถ้าเราอยากรวยต้องใช้ชีวิตแบบไหน ประโยคนี้กล่าวไว้ว่าถ้าคุณอยากจะรวยครับจงใช้ชีวิตแบบคนจนครับ และถ้าเกิดคุณอยากจนครับก็จงใช้ชีวิตแบบคนรวยครับ เป็นประโยคที่ผมฟังตอนแรกผมก็งงนะครับ แต่ผมก็มาสังเกตคนใกล้ตัวเนี่ยมันช่างเหมือนกับประโยคนี้จริงๆครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างครับ ผมมีลูกน้องที่รู้จักนะครับทำงานอยู่ที่เดียวกัน ลูกน้องคนนี้ครับรายได้เนี่ยนะครับเงินเดือนเนี่ยก็ได้ประมาณหลักหมื่นครับ แต่น้องเขาเนี่ยนะครับอยากจะอวดคนอื่นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ร่ำรวยทำงานเนี่ยมีรายได้ดีมั่นคงนะครับ เขาก็ไปซื้อรถมือสองซึ่งเป็นรถยุโรปครับแหมโก้เลยนะครับนะเพราะว่าเป็นรถเนี่ยจริงๆราคาค่อนข้างแพงมาก แล้วรถมือสองครับดอกเบี้ยมันยิ่งแพงใหญ่ครับ ซื้อมาได้ไม่นานครับสุดท้ายครับก็ต้องไปซ่อมไปบำรุงรักษาไปแต่งรถนู่นนี่ค่าประกันก็แพงครับ เงินเดือนที่ได้มาทั้งหมดผ่อนรถนี่ก็แทบจะหมดแล้วครับ ไม่มีตังค์แทบจะเติมน้ำมันเลย และนอกจากนี้ครับเวลาโบนัสออกเนี่ยก็ซื้อทองนะครับ เส้นโตขึ้นนะครับเอามาอวดกันในที่ทำงานนะครับ ซึ่งผมเองนะครับทำงานเนี่ยผมไม่เคยใส่ทองนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้จะใส่ไปทำไมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ครับโจรที่เขาขโมยทองก็เยอะแยะนะครับ ใส่ทองเส้นโตดีไม่ดีจะไม่ปลอดภัยกับชีวิตอีกต่างหาก พอได้เงินมาครับก็ต้องไปเปลี่ยนลายนั้นลายนี้เพิ่มให้ทองมันใหญ่ขึ้นนะครับ เสียค่ากำเนิดเสียค่าเปลี่ยนกันโอ้เยอะแยะมากมาย ซึ่งผมรู้จะว่ามันไม่น่าจะได้สาระอะไรเลยนะครับ แล้วการใช้ชีวิตของน้องเขาครับ วันศุกร์ที่ไรนี่นะครับ ก็บอกว่าคอแห้งทุกทีต้องไปสังสรรค์ชวนเพื่อนไปกินไปดื่มกันนะครับ แล้วก็ใจป๋าครับ เลี้ยงเพื่อนแจกเงินทิปเด็กเสิร์ฟครับทำให้คนอื่นมองว่าเขาเป็นคนรวยครับ โดยพยายามจะสร้างภาพเพื่ออวดคนอื่น ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับ มันแสดงออกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขายังไม่รวยครับ เพราะว่าเขาต้องพยายามอวดรวย เพื่อให้คนอื่นยอมรับว่าเขาเป็นคนรวยนั่นเอง แตกต่างจากเพื่อนผมอีกคนนึงครับ คนนี้เนี่ยเรียกว่ารวยระดับหมื่นล้านเลยนะครับ แต่เขาใช้ชีวิตง่ายมากครับ รถที่เขาใช้เนี่ยกลับกลายเป็นรถกระบะครับ เพราะเขาบอกว่ารถซุปเปอร์คาร์มันไม่เหมาะกับเมืองไทยครับ ถนนก็ขรุขระ ฝนก็ตกบ่อย น้ำก็ท่วมเยอะ ขับไปนะครับ เจอน้ำท่วมทีฝนตกหนักๆเนี่ยนะครับ ค่าซ่อมเนี่ยเป็นล้านเลยทีเดียว และมูลค่าของรถครับ มันซื้อไปเนี่ยนะครับ มันก็ยิ่งลดลงไปเรื่อยๆครับ ไหนจะต้องเสียค่าประกันอันแสนแพง ไหนจะต้องมาแต่งรถอีกนะครับ เสียเวลาครับแทนที่จะเอาเงินตรงนี้ครับราคาหลายสิบล้านไปลงทุนในพอร์ตการลงทุนครับสร้างเงินปันผลให้กับเขาได้มหาศาลเขาก็เลยเลือกจะใช้รถกระบะนาฬิกาก็ไม่ได้นาฬิกาหรูอะไรครับใช้นาฬิกา Smart Watch ครับเพื่อดูว่าแต่ละวันเนี่ยเขาใช้พลังงานไปได้เท่าไหร่นะครับเพื่อจะควบคุมอาหารและก็ควบคุมน้ำหนักนั่นเองครับดูว่าได้ประโยชน์ กว่าการแค่บอกเวลาครับ และไลฟ์สไตล์ของเขาครับเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายครับแล้วก็ทำตัว low profile มากก็คือเคารพนะครับแล้วก็สุภาพนอบน้อมครับเขาไม่เคยอวดตนว่าเขาเป็นคนรวยแล้วครับเพราะเขารู้ว่าการที่เขานอบน้อมถ่อมตนครับจะทำให้เขาได้โอกาสดีๆในชีวิตครับ แล้วผมก็แอบไปดูมือถือเขาครับเขาก็ใช้มือถือรุ่นโบราณโบราณครับเพราะเขาบอกว่ามือถือเขาครับใช้ก็แค่โทรเข้าโทรออกอ่านข้อความครับแล้วก็อาจจะ search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนิดๆหน่อยๆครับฟังก์ชันแค่นี้ใช้มือถือรุ่นเก่าก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้มือถือเวอร์ชันล่าสุดครับเพื่ออวดรวยอวดความล้ำสมัยเพราะว่าสุดท้ายแล้วจริงๆมันก็ใช้แค่ฟังก์ชันแค่นี้เองครับเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า คุณจะสังเกตครับว่าคนที่เขารวยจริงเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตเหมือนคนจนครับก็คือเวลาคนจนเนี่ยเขาจะใช้จ่ายเงินเนี่ยเขาจะต้องพิจารณาอย่างชาญฉลาดครับว่าเงินที่จะเสียไปเนี่ยมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาได้ไหมนะครับเขาทำเหมือนเงินเนี่ยมันหามาด้วยความยากเย็นครับเวลาจะใช้จ่ายไปเนี่ยมันต้องคุ้มค่าหรือลงทุนไปมันต้องได้ผลตอบแทนคืนมาครับและสิ่งที่มันฟุ่มเฟือยนะครับสิ่งที่มันไม่ได้เพิ่มมูลค่าเนี่ยเขาก็จะพยายามจะไม่ใช้จ่ายครับหรือจะใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้นครับถ้าเขาอยากจะซื้อนาฬิกาก็เพื่อว่าอยากจะดูเวลาหรืออาจจะไว้ดูนาฬิกาสมาร์ทวอทช์เพื่อสุขภาพถ้าจะใช้รถก็ใช้ตามหน้าที่การทำงานครับคือใช้รถแทนเท้าครับไม่ใช้รถแทนหน้าไม่ได้เอาไปอวดใครแบบนี้นะครับ แต่คนจนเนี่ยนะครับเขาจะใช้ชีวิตเหมือนคนรวยครับคือใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายครับเอาเงินช้อปปิ้งนะครับซื้อของที่ไม่จำเป็นครับเพื่อมาอวดคนอื่นที่เราไม่ได้แคร์นะครับเพื่อทำให้เขามองว่าเราดูเหมือนจะเป็นคนรวยครับแต่อันที่จริงเนี่ยเราอาจจะไม่มีเงินติดตัวเลยครับเพราะของที่เราซื้อมามันก็เกินความจำเป็นมันก็ไม่ได้ใช้และของที่ได้มาครับผ่านไปมูลค่าของมันมันก็ค่อยลดลงไปเรื่อยๆครับแทนที่จะเอาเงินไปต่อยอดธุรกิจหรือเอาไปลงทุนให้เกิดรายได้ครับคนเหล่านี้กลับใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยเหมือนเงินมันหามาอย่างง่ายดายครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับวันนี้ใช้ชีวิตแบบไหนพิมพ์มาบอกหมอแจ๊คกี้หน่อยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับกับ Millionaire Podcast สมองเศรษฐีกับผมหมอแจ๊คกี้มีคำตอบขอบคุณนะครับสำหรับการกดติดตามการกดหัวใจการกดแชร์ไปให้เพื่อนๆคนที่คุณรักนะครับเพื่อเขาจะได้ฟัง podcast ดีๆอย่างนี้นะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมอัปเดต podcast ใหม่ๆครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน podcast หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ